จากข้อมูลสถิติโรคมะเร็งของไทย พบมีผู้ป่วยรายใหม่ปีละประมาณ 140,000 คน ล่าสุดในปี 2566 พบผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกรายใหม่ปีละ 9,158 ราย และมีอัตราการเสียชีวิต 4,705 รายต่อปี ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีนโยบายรณรงค์และส่งเสริมการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก เพื่อลดอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากโรคมะเร็งในประชากรไทย ปัจจุบันมีวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก 2 แบบ แบบที่ 1 เป็นการตรวจแบบเซลล์วิทยาหรือที่เรียกว่าแป๊บสเมียร์ซึ่งเป็นการตรวจว่าผิวเยื่อบุเซลล์บริเวณปากมดลูกว่ามีความผิดปกติหรือไม่ การตรวจประเภทนี้ สามารถค้นพบความผิดปกติได้เพียง 50% แบบที่ 2 เป็นการตรวจแบบ HPV DNA เป็นการตรวจคัดกรองโดยอาศัยเทคโนโลยีแบบใหม่ ทำให้ทราบข้อมูลในระดับ DNA และให้ผลการตรวจที่แม่นยำเกิน 90% โดยการตรวจประเภทนี้ จะสามารถตรวจค้นพบเชื้อไวรัสสายพันธุ์ที่มีแนวโน้มก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้ จึงทำให้การตรวจคัดกรองสามารถทำได้ห่างขึ้น 3-5 ปี ปัจจุบันแนะนำกลุ่มสตรีที่ควรเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก เริ่มตั้งแต่อายุ 21 ปีขึ้นไป หรือหลังมีเพศสัมพันธ์แล้ว 3 ปี และสามารถหยุดตรวจได้เมื่ออายุ 65 ปี หากผลการตรวจ 3 ปีก่อน ไม่พบผลผิดปกติ ก่อนตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกควรเตรียมตัวอย่างไร 1. ต้องไม่อยู่ในระหว่างมีประจำเดือน 2. งดเพศสัมพันธ์อย่างน้อย 48 ชั่วโมง 3. หากมีประวัติการอักเสบในช่องคลอดควรรักษาให้หายแล้ว 1 สัปดาห์ ข้อกำหนดในการใช้สิทธิตรวจคัดกรอง 1. ไม่เคยใช้สิทธิการตรวจคัดกรอง HPV ภายใน 5 ปี 2. อายุ 30 ปีและไม่เกิน 60 ปี และกรณีที่อายุน้อยกว่า 30 ปี ต้องมีเหตุผลการตรวจคัดกรองตามที่สปสช.กำหนด สำหรับการตรวจคัดกรอง ผู้รับการตรวจคัดกรอง จะไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับการตรวจคัดกรอง สำหรับผู้ที่มีเลขบัตรประชาชน สามารถตรวจคัดกรองได้ทุกสิทธิ ภายหลังตรวจ หากพบความผิดปกติ ผู้รับการตรวจคัดกรองสามารถเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจรักษาได้ตามสิทธิ สำหรับผู้รับการตรวจคัดกรอง ที่พบผลตรวจผิดปกติ และมีสิทธิการรักษาโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา สามารถเข้ารับการส่องกล้อง ได้ในวันที่ 2 ธันวาคม ค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมเมื่อพบผลตรวจผิดปกติ คือ 1. ผลการตรวจคัดกรอง 2. กรณีสิทธิบัตรทอง ต้องใช้หนังสือส่งตัว กรณีสิทธิ ประกันสังคม โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา หรือเบิกได้ ไม่จำเป็นต้องใช้หนังสือส่งตัว ขั้นตอนการเข้ารับบริการ 1. สแกน QR Code 2. กรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์ม เพื่อจัดเตรียมชุดตรวจคัดกรองล่วงหน้า 3. สอนและอธิบายถึงขั้นตอนการเก็บในวันที่รับชุดตรวจคัดกรอง 4. ลงทะเบียนจริงพร้อมบัตรประชาชน จากนั้นจึงรับชุดตรวจคัดกรอง ภายหลังตรวจ ให้เก็บชุดตรวจที่อุณหภูมิประมาณ 25 องศา เพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ที่ตรวจ และนำส่งชุดตรวจในวันถัดไป ตรวจสอบชุดตรวจว่าชื่อนามสกุลและเลขบัตรประชาชนตรงกับผู้ตรวจหรือไม่ จากนั้นเก็บชุดทดสอบเพื่อทำการตรวจในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา